เรื่องระบบ ภายในก่อนเนาะ ก็ตอนนี้นะครับเราสมมติว่าเรามองไม่เห็นหน้ารถเราสามารถกดดูกล้องคาเมล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตตรงนี้ออกครับ กดดูคาเมล่าได้ ก็จะมีกล้อง ที่สามารถดูหน้ารถได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็ยังมีระบบ MOD ก็คืออย่างสมมุติว่ามีหมามีแมวเดินรอบตัวรถเราในระยะ 3 เมตร ก็จะมีเสียงเตือนมาตึ๊บๆเพื่อให้รู้ว่ามี
อืม
สุนัขหรือว่ามีหมามีแมวเดินรอบตัวรถเราก็ได้ไม่ถอยเหยียบ
มี อืม
หรือแม้กระทั่งที่เป็นเด็ก
อืม
ที่ชอบวิ่งตามพ่ออะไรเงี้ยแล้วคุณพ่อขึ้นรถแล้วไม่ได้ดูว่ามีลูกอะไรเงี้ยที่แบบ
อืม
รถถอยเหยียบเด็กเนี่ยก็เกิดจากตัวนี้ครับก็เลยทำเทคโนโลยีตัวนี้ขึ้นมา อย่างสมมติว่าเราต้องการจะจอดชิดข้างฟุตบาทเรากดอีกทีนึง
อืม
กล้องก็จะชี้ไปที่เส้นฟุตบาทว่าตัวนี้สามารถทำงานได้เลย นะครับส่วนทีนี้ กล้องตัวนี้ ถ้าเรา สมมุติว่าเราปรับ four เนาะเป็น four low
อืม
กล้องก็จะทำงานแบบนี้เลย ให้เราสามารถบังคับล้อ ดูที่ล้อเลี้ยวตรงนี้ได้แล้วก็ดูสิ่งกีดขวางข้างหน้าได้ในช่วยในการขับขี่เพราะว่า
อืม
four low นี่เราใช้ความเร็วไม่เยอะอยู่แล้ว
อืม
นะครับมันก็จะขึ้นมาอัตโนมัติ
โอ้
แต่ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลัง ตัวนี้จะปรับไปที่ด้านหลังทันทีนะครับผมเราสามารถเลือกได้เหมือนเดิมดูรอบคันกับดูด้านหลัง
อืม
เส้นตัวนี้ก็จะมีเส้นกะระยะให้
อืม
นะครับก็จะเตือนด้านหลังเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็จะมี MOD ตรวจจับรอบคันรถในการเตือนว่าสิ่งกีดขวางหรือว่าอะไรที่เคลื่อนไหวรอบตัวรถก็จะเตือนหมด นะครับตัวนี้อันนี้คือเทคโนโลยีอัจฉริยะ ส่วน กระจกนี้จะเป็นกระจกตัดแสง ถ้าตอนกลางวันก็จะเป็นกระจกเหมือนกระจกธรรมดานะครับแต่ถ้าเราเปิด ตัวนี้มันก็จะมืดนะครับเพื่อป้องกันแสง
อืม
แยงตาเรานะครับผมตัวนี้นะฮะ
ไม่ได้เป็น auto ใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นออโต้ครับต้องเปิดปิดเอาครับผมเพราะบางทีเราใช้ตอนกลางวันนะครับส่วนทีนี้ถ้าด้านหน้าเกิด เราขับรถไปตอนคืนแล้ว แสงมันเยอะเกินไปเราต้องการเล่นระบบทั่วไปเราเปิดปุ๊บเรา drop แสงได้ นะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้มันจะค้าง
แสงจอถูกไหมครับโอเคอืม
ครับผมแสงจอนะฮะเรา drop ได้นะฮะตัวนี้ก็จะ drop ได้นะครับ นี่เราเปิดคืนค่าเข้ามานะครับโอเคส่วนตัวนี้ ที่ขับ4เพิ่มมาก็จะมี 4 High 4 High ก็ใช้คือความเร็วเราขับไปความเร็วไม่เกิน100หรือว่าเราเกิน100ก็ได้แล้วเราเจอสมมุติว่าฝนตกแบบกระทันหันเราต้องการความปลอดภัยมากขึ้นเราก็ปรับไปที่ 4 High ได้เลย
อืม
แต่ถ้าความเร็วเกิน100มันจะไม่เข้า 4 High ให้เนื่องจากรถ เข้า 4 High มันความเร็วมันยังไม่ถึง100มันจะเป็นแบบเราปรับไปปุ๊บถ้าเราปรับไปแล้วคราวนี้มันจะไม่เข้าเนื่องจากความเร็วเราเกิน100เมื่อเราวิ่งต่ำกว่า100ปุ๊บมันถึงจะเป็น 4 High ให้
อืม
ส่วน 4 Low นี้ เราปรับในสถานการณ์ที่เราวิ่ง ลุยเกี่ยวกับ ถนนที่เป็นคล้ายๆ ถนนเละๆถนนลูกรังเปียกปูนอะไรเงี้ยฮะเราต้องการความปลอดภัยมากขึ้น แล้ว ความเร็วน้อยลงเราก็ปรับที่ four low ส่วนทีนี้ถ้าเกิดในกรณีที่เราตกหลุม แล้วเราใช้ four low แล้วมันออกจากหลุมไม่ได้ มันก็จะมีระบบ diff lock เข้ามาให้ นะฮะพอเราเข้า four low ปุ๊บเราเข้า diff lock กด diff lock ปุ๊บคราวนี้เราขับปุ๊บมันจะทำให้การขับเคลื่อนทั้ง4ล้อหมุนไปพร้อมกัน
อืม
ทำให้เรา หนีจากอุปสรรคตกหลุมได้นะครับ ตัวนี้ส่วนทีนี้ ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือ ลงเนินบนทางลาดชันนะครับ อย่างสมมติว่าเราขึ้นเขาแล้วเราไม่ชินทางกับเขา เวลาเราลงปุ๊บเรากดระบบตัวนี้ แล้วเราปรับพวงมาลัยอย่างเดียว
อืม
รถก็มันจะช่วยให้เราลงได้ โดยที่มีความปลอดภัยมากขึ้น มันจะช่วยเบรกของมันเอง นะครับ ตัวนี้นะฮะ ส่วนนี้ปิดเสียงธรรมดานะครับผม ที่ชาร์จแบตเกียร์ตัวนี้ก็เป็นแบบ สมมติว่าเราเข้าเกียร์ D เป็น auto ตกมาทางฝั่งนี้จะเป็น manual เราสามารถเวลาขึ้นเขาลงเขา เราใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยในเรื่องการ change เกียร์ได้ นะครับ โอเค ส่วนการรับโทรศัพท์ก็สามารถต่อได้เลย อย่างสมมติว่าพี่มี iPhone พี่ต่อตัวนี้พี่กดตัวนี้ แล้วก็พูดได้เลยว่าเราจะโทรหาใครนะครับ หรือว่าจะไปไหน พูดปุ๊บมันจะขึ้นแผนที่มาอัตโนมัติ นะครับ ตัวนี้พอดีสายไม่ได้เอามานะครับผมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น cruise control อัจฉริยะ เราก็ตั้ง cruise control การวิ่งได้นะครับผมตัวนี้อย่างสมมติว่าพี่วิ่งความเร็วเกิน 40 ไป พี่สามารถตั้งได้ว่าเราจะวิ่งอย่างสมมติว่า ถนนเส้นนี้ความเร็วกำหนดไว้ที่ไม่เกิน100พี่ก็ตั้งที่ 90 แล้วพี่ก็ปล่อย เท้าออกจากคันเร่งรถมันก็จะวิ่งไปเรื่อย ถ้าต้องการเพิ่มความเร็วขึ้นพี่ก็กดตัวนี้ไล่ขึ้นไป มันก็จะวิ่งไปนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบ คันเร่ง นะครับ ถ้าเราต้องการยกเลิกเรากด cancel
อืม
นะครับ แค่นี้ก็จะช่วย แล้วก็จะมีตัวช่วยเบรกอัจฉริยะ ก็คืออย่างสมมติว่าพี่ขับรถไปคันหน้าเป็น10ล้อ แล้วไอ้คันต่อจาก10ล้อด้านหน้าเกิดอุบัติเหตุ แล้วมันจอดแล้ว10ล้อเนี่ย จะหักหลบเราแต่เราไม่รู้ ระบบเรดาร์เซ็นเซอร์ตัวนี้จะไปจับคันหน้า เมื่อรถคันหน้าจอดปุ๊บมันจะเตือนเรา ให้เราระวัง ให้เราหักออกได้ทัน ไม่เกิดอุบัติเหตุชน10ล้อ เพราะบางที10ล้อมันอาจจะเบรกกระทันหัน แต่เราไม่รู้ เพราะว่าข้างหน้ามันบังเราหมด ตัวนี้เรดาร์เซ็นเซอร์เป็นตัวจับ ส่วนด้านข้างก็จะมี blind spot ก็คือ อย่างสมมุติว่ารถด้านหลังตามเรามาเงี้ยในระยะ 3 เมตร แสงก็จะเตือน
อืม
ติ๊บติ๊บเนาะแต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยว แล้วเราจะเลี้ยว แล้วเกิดมีรถวิ่งเข้ามา รถคันนี้ มันจะมีระบบIB ก็คือช่วยดึงกลับออกมานิดนึง คือเหมือนแบบไม่ให้เราเลี้ยวมันจะดึงกลับนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ดึงแรงนะครับไม่ได้ดึงที่พวงมาลัยมันจะไปดึงที่เบรก
อืม
ด้านฝั่งที่เราจะเลี้ยว ไม่ให้เราเลี้ยวไป
อืม
นะครับ ส่วนทีนี้ ถ้าเราขับไปแล้วเกิดหลับใน ก็จะมีระบบช่วยเตือนที่เป็นรูปแก้วกาแฟ นะครับ ที่จะเตือนขึ้นมานะการขับไปทางไกลแล้วเกิดจังหวะว่าพวงมาลัยมีการแบบเอียง อันนี้จะมีเรดาร์ตัวตรวจจับตัวท
อืมี่
พวงมาลัยแล้วจะเตือนเป็นรูปกาแฟนะครับ แล้วคราวนี้ถ้าพี่ขับไป เกิดออกนอกเลนแบบกระทันหัน อย่างบางทีพี่เล่นโทรศัพท์มือถือแล้วพี่มอเตอร์ก้มดูพี่ขับไปเรื่อยเนาะมันเอียงเอียงเอียงออก มันก็จะมีระบบดึงกลับเข้ามา
อืม
ไม่ให้พี่ออกนอกเลน แต่ตัวนี้ต้องเส้นถนนชัดเจน
อืม
นะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบอัจฉริยะเข้ามาช่วยเบรกไม่ให้เกิดการชน ก็จะมีมาบอกมีมาให้นะครับ ระบบอัจฉริยะก็ ขนาดนี้นะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นการ ปรับหน้าจอนะครับผมพวกนี้ นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต
ครับ ครับ